กับเบิงเอานะครับ เออ นักเตะสายฟรีนะครับ ก็เบิงก็เบิงเอานะครับ ก็มีบักโดมาราโดน่าเมสซี่นะครับ แล้วก็แรดฟอร์ด โอ้โห พันหาคือกันเลยครับ โอ้ย มีตึงว่ะมีตึง บูโน่ฟาร์นันเดสยิงไป อุ้ย เขาว่าจังหวะนี้ยิง ใจเย็นๆเพื่อน ใจเย็นๆเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย มาราโดน่ายิงเรียบร้อยครับ ที่เด็ดลูกเคลียร์อีกแล้วจังหวะจังหวะนี้ยิงเรียบร้อย โอเค อันนี้ของแท้แล้ววันนี้ ใช้ไอเทมสำรองนะครับ เพราะว่าเออเอามาแก้เกมนะครับ นักเตะธรรมดา นักเตะแจกฟรีเราสู้เขาไม่ไหวนะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตอเลสตอเลสยิงจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับตอเลสได้ปะเฮ้ย ได้ปะได้บอได้บอเฮ้ย ทีเด็ดลูกเคลียร์อีกแล้ว ยิง เกือบแล้ว เกือบชิมหายแล้วกู
Wonder if that's it now, but.
อะแฮมก็กราบสวัสดีนะครับ ชาวอีสานบ้าเปสกันทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้คุณกำลังรับชมสันติโนหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้พี่จะมาลงแรงอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ใช่นักเตะชุดเดิมนะครับ โอเคกับเบิงเอานะครับ เออ นักเตะสายฟรีนะครับ ก็เบิงก็เบิงเอานะครับ ก็มีบักโดมาราโดน่าเมสซี่นะครับ แล้วก็แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดนี้ก็เคยเป็นนักเตะฟรีนะครับ เพราะว่ามันเคยเอามาแจกอยู่กับบูโน่นะ แล้วก็ไอเดวี่นะ เดวี่ก็เคยเอามาแจกอยู่นะครับ โอเค กะประมาณนี้นะครับกะตัวสำรองก็มีประมาณนี้นะครับ เอาไว้แก้เกมนะ เออ เป็นไอเทมเอาไว้ เออ แบบย่ำฉุกเฉินประมาณนั่นแหละ มาครับ ลงแรง ลงแรงนะ โอ้โห พันหาคือกันเลยครับ โอ้ย มีตึงว่ะ มีตึง กะถามว่าตำนานฟรี มันคือฟรี กะนั่นแหละนะครับกะเคยจกได้นะครับ เพราะว่ามันเคยมีแจกนะครับ ให้เล่นกิจกรรมอีหยังจักอย่างเนี่ย มันเขาก็จกได้ประมาณนั่นแหละ ตำนานนี่กับฟรีคือกันนะครับ โอเค โอเคไป
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
บาเยิร์นมิวนิก โอเคไป
Doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian.
มาเบิ่งนะครับเขาสิเคลียร์บอลก่อนเด้อ
The sky is blue
ไป
and the players are ready for a football match so widely and eagerly anticipated.
วิเอ ล่านะครับ กะมื้อนี้กะชิวๆ ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งซับให้พี่หน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับ
Pristine.
โอเค
The level of expectation
มาเบิ่งจังหวะแรกเปิดไป โอ้โหบ่ได้วะ
in the smiling faces of the crowd.
ไปครับ ยังไงครับ ยังไงแทงมัดลุดบ่
So much, and they
โอ้โห
also experience between them a great sense of pride
ยังได้ วะ โอลิเวอร์คานตำนานก็ฟรีนะครับ เพราะว่าเคยเล่นอีเวนต์แล้วมันแจกอะแจกตำนานพวกเนี้ยเราก็ได้ฟรีนะ
most special
เออ มูบักวีเอล่า มูอหยังอะกับฟรีเบิดเลยนะครับ
place
โอเคไป
To the goal.
มาดูครับจังหวะนี้บูโน่ ฟาร์นันเดสยิงไปอุ้ยเขาวะ ว่าเขาโอ้โหได้แล้ว
Great save, real class.
บูโน่ ฟาร์นันเดสนะครับไป
Bruno Fernandes is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
เมสซี่จะเปิด มุม
A lovely little footballing moment.
จังหวะนี้ได้โคกว่าโอ้โหว่าได้โคกวะ
Kimmich is there to heave it away.
ใจเย็นๆครับแรงพันห้าเหมือนกันโอ้ลำนะ
Messi.
ลำนะ
Referee rightly gives him
กำลังสิบอกว่าใจเย็นๆ ไว้ไว้ คาฟู อ่ะคิมิด ไปวิเอล่า ไปยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆโอเคโอเคใจเย็นๆครับใจเย็นๆไปครับ
And it's Davis.
วิเอล่า แรดฟอร์ด
Rashford.
แล้วก็อ่าบุโน่โอ้ยเสีย ซ้ำ
They found themselves penned in,
ก็นั่นแหละนะครับ ก็ใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด
nowhere to go.
sub เหมือนเดิมได้แล้วก็ใครอยากได้ ไอ ดี นะครับทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับก็มีขายเยอะมากนะครับหลักร้อยจนหลักพันนะแอ เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหบาได้
One through here. Cafu.
ตึงครับมีตึงครับแรงพันหาคือกันเด้ออย่าประมาทเด้อ บอสเจ๋งจริงขึ้นมาบ่ได้ดอก
Zico.
แรงหนึ่งพันหาเฮ้ย
He's made sure that that won't get through.
เกือบ อ่ะยังไงครับคิมิตส่งมาจังหวะนี้ยังไงโรมาริโอแต่งจังหวะนี้ยิง
No! Oh, what a hit! What a hit!
เฮ้ย
Oh, it really is a finish of the highest
อะไรวะเนี่ย โดนขึ้นนำไปก่อนแล้ววาซานไป
Oh my goodness, that has ripped the rigging.
เล่นยากอยู่นะทุกคนเล่นยากอยู่นะครับเพราะว่าเป็นนักเตะฟรีไม่ค่อยได้จับเลยแล้วก็แผนนี้มาเล่นตาแรกเลย ก็
Deadlock broken.
เออบ่เคยได้จับมาก่อนเลยนะครับแผนนี้
It's one one. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ส่วนมากผมจะเล่น หน้าสองนะ ครับโอ้โห มาเล่นหน้าสามเล่นไม่เป็นเลย
That's what he's paid to do.
ไปยังไงโอ้โหได้บ่
Good ball is intercepted.
บ่ได้ ใจเย็นๆนะครับ
Zico. Zico drives it forward.
อ่ะอ่ะอ่ะจังหวะนี้จังใดโอ้โหเกือบ
Question last. He's given the answers.
ใจเย็นๆครับบูโน่ ฟาร์นันเดส แล้วกามาโอ้โหมาได้
It's been intercepted, and that will come to nothing.
โอ้โห กองหน้าผมโรนัลโดบ่มีบทบาทเลยโอ้โห
And it's Zico.
เฮ้ยอย่านะใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยตายยังเขียดโอลิเวอร์ค้านข่อยโอ้โห
They have
โอ้ยมาริโอบอกมาริโออย่างขึ้นยิงคมแท้
Contact was crisp and clean. That was just a rocket.
โอ้โห โดนนำไปก่อนแล้วนะครับสองต่อหนึ่ง
Potent strike.
โอเคใจเย็นๆครับใจเย็นๆเราจะแพ้ไม่ได้นะครับอ่าไปจังหวะนี้ยังไงครับดิโก้มาราโดน่ายิงเรียบร้อยครับไล่มาแล้วครับไล่มาแล้วสองประตูต่อหนึ่งนะ <coughs> โอ้โหเจ็บคอครับ คอแตกยังไม่หายเลยนะครับแม่งจะเจ็บ
Barcelona really pouncing on any stray glances in midfield.
อีกแล้ว มาครับยังจังใดโอ้โห ที่เด็ดลูกเคลียร์อีกแล้วที่เด็ดลูกเคลียร์อีกแล้วโอ้โห หนีห่างเข้าไปอีกแล้ว
There's the goal they've been looking for.
ลูกเนี้ยหน้าสอง อ่ะแม่งทีเด็ดแบบเนี้ยแม่งเจอบ่อยนะครับแม่ง
There was to be only one outcome.
เคลียร์บอลมาแตกแตก
Well, he always had the measure of the keeper there.
แตกแม่งเข่าซ้ำ
Such confidence and composure.
เออมันเป็นเครดิตลูกเสียนะลูกเคลียร์ประมาณนั้นเลย
He's made it through.
จบแล้ว
He brings the first half to a close.
โอ้โหโดนน้ำไปก่อนบอกโรมาริโอเฮดทิกนะครับยิงสามหน่วย โอ้โห งานงอกแล้วกลัว แต่ว่าไม่เป็นไรครับ มาครับ สงครามยังบ่จบจะพึ่งนับนับศพทหารเด้อไป
Half. Well, this half might require them to produce a plan A, B and C.
ดาวิดแบ็คแฮม
Leveling the score is easier said than done,
แบ็คแฮม จังไดมึงสิแต่งยิงวะเต้
but that will be the target. Get back on terms and then use that momentum to go again.
แบ็คแฮม ส่งมายังไงครับคาร์ลอสคาร์ลอสโอ้โหติดติดโอเคใจเย็นๆนะครับ ไปโรนัล โดส่งไปยังไงครับ
Out to the right. Now it's Maradona.
อ่ามาราโด น่านะครับไปไป
Gets away from his opponents.
จะได้ไหมจังหวะนี้ เปิดมาจังหวะนี้โอ้โห
That intervention was very necessary.
ไม่มีอะไรใน กอไผ่อะ ไปเตะเขาเห็นยังบัดนี้เมส ซี่
That's a foul, no two ways about it.
โอ้ย แพ้ละบัดนี้ โหจะมาลงแรงโซแบบ เหนือเหนือชั้นๆนะเออแบบจับทีมแบบบ่เคยเล่นมูเนี่ยแล้วก็เป็นนักเตะแจกฟรีโอ้โหแพ้ซ้ำ
Now it's Zico.
เอา
Van Basten.
มาอีกแล้วตีนี่แล้ว
Strong challenge, but well within the laws.
ไป ครับใจเย็นๆ
And the weighted pass.
เอายังไงครับแรดฟอร์ดโอ้โหโดนตำ
Rashford. Rashford is alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
โอเคยังได้นะครับยังไงครับส่งมาจังหวะนี้ แรดฟอร์ดจังไงครับ
And here's Cristiano Ronaldo.
ยิงยิงโอ้โหไล่มาแล้วครับเฮ้ย
Nope.
ว่าเขาโอ้โห อะไรวะนี่อุตส่าห์ดีใจรอแล้วนะครับ โอ้โหนี่อย่างวะ
To say he was expecting a better finish then.
ไม้กับ บางโพดโอ้โห
And here's Cristiano Ronaldo.
นี่อย่างวะ เฮ้ยเฮ้ยตะวันจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยโอเคอันนี้ของแท้แล้ววันนี้ ของแท้แล้ววันนี้โอเค
Easy, almost too easy.
น่าจะเข้าโอเคน่าจะมีการเปลี่ยน
And that's what the game is all about.
ตัวนะ โอเคผมขอ
Find space and finish, but we have to credit the Rashford to give them
อ่า ใช้ไอเทม สำรองนะครับเพราะว่าเออเอามาแก้เกมนะครับนี่ นักเตะธรรมดานักเตะแจกฟรีเราสู้เขาไม่ไหวนะครับผมก็จะขอเปลี่ยนแค่สามตัวนะครับโอเค นอกนั้นก็ยังเป็นนักเตะฟรี เหมือนเดิมนะครับ
Changes on both sides, actually.
เพราะว่าอันนี้ผมเตรียมมาในยามสุกเสริญนะ ครับเฮ้ย
Barcelona get themselves
ที่เด็ดลูกเคลียร์โอ้โห
for it.
เกือบ
He's pulled off a fine save.
เกือบอีก แล้ว
Oh, that's a sparkling save.
เกือบอีกแล้ว
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
นาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆน้อง ใจเย็นๆน้อง โอเค
Maradona displaying his defensive capabilities there. That's no striker's tackle.
เบาเออ ไป
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
ใจเย็นๆนะ ยังไง ครับกาก้า กาก้าส่ง มาครับมาราโดน่า จังหวะนี้
But instead, he looks as if he relishes the chance to, uh, put one for his team.
เฮ้ย พอตีเสมอกับพอใจ เรามาแทงมาจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปะได้ปะได้ปะโอ้โหบ่ได้
Rashford. Well, it's good stuff. This is better. Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ยัง ไงครับ
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลำหน้าลำหน้า เออลำหน้าครับ กะ คือเก่าครับ มา
Beckham.
นะใจเย็นๆครับ
Davis.
เฮ้ยเฮ้ย
Fernando Torres.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตอเลสตอเลสยิงจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ สามประตูต่อสาม โอ้โห เกมพลิกว่ะ
Be no way back, but they are level.
เกมพลิกครับเกมพลิก เกมพลิก
Torres at his razor-sharp best there.
เกมพลิกแมงเตะเกม เป็ดแหม
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great coaching positions.
โอเคไป เอา เอา ยังไงครับ
Winded was
ยังไงต่อครับ โอเค เคลียร์ เคลียร์ เอ้ย เอ้ยโอ้โห
We have ourselves a real game here.
บ่ ได้ครับบ่ได้บ่ได้
Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge they
โอเค ใจเย็นๆสิน้อง
they've got
เจ้านี่มาดุ จังเลยนะ
got ourselves a winner. Over to the left.
อ้าว คาร์ลอตเปิดมาจังหวะนี้โอ้ย
Comes the cross. Gets up to head it!
ชนเสา เกือบแล้ว เกือบชิมหายแล้วกู
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late game steal here.
อ่ะใจเย็นๆ ครับเวลายังไม่ หมด อย่าเพิ่ง นับศพทหารนะ ส่งไปจังหวะนี้ ยังไงครับ เปิดมาจังหวะนี้ตอเลส ได้ปะเฮ้ย ได้ปะได้บอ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 โอ้โห
Comeback and has deliver
โอ้ โอ้
say.
มีบทบาทมากเลยนะครับ ลงมาก็ยิงเลย สองหน่วย
Good enough. He's not quite good enough.
พลิก ขึ้นชนะ สี่สามเลย
He's made all the difference here.
เฮ้ย
This guy wants to be
ทีเด็ดลูกเคลียร์อีกแล้ว ยิง โอ้
We thought it was over.
ว้า
It's all square once more.
ที่เด็ดลูกเคลียร์
And that really...
โอ้จบเลย
So that's it.
ที่เด็ดลูกเคลียร์เนี่ย
It is all over.
ใครไซส์หน้าสองเนี่ย โอ้ โห แม่ง
Terrific match.
ต่อตักแตกแตกแตกได้ยิงแล้วโอ้โห
Universal commitment to attack. All square and rightly.
โอ้โห แต่ ว่าโอกาสยิงเรามีเท่ากันนะครับ
Total
ยิงยิงหกตรงกรอบห้า
From what you've seen, Jim? Barcelona certainly had some good moments.
โอ้ โห โอเคนะครับ เสมอ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบแค่นี้นะครับ โอ้โห เสียดาย จะชนะอยู่แล้ว โอ้โห แต่ว่ากับว่าเป็นอย่างนะครับ โอเค งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับ โอเค บ๊ายบาย